สวัสดีครับอาจารย์จอร์จที่ปรึกษาโลจิสติกส์นะครับวันนี้จะมาพูดในหัวข้อเทคนิคเพิ่ม VA นะครับลด NVA ในคลังสินค้านะครับหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะไอ้ VA กับ NVA มันคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมอธิบายความหมายของคำว่านะครับ VA ก่อนแล้วกันนะครับ VA ย่อมาจากตัว value added หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่างานที่มันมีคุณค่าหรือกิจกรรมที่ทำแล้วเนี่ยมันมีคุณค่าในคลังสินค้ามีอะไรบ้างครับกิจกรรมรับสินค้ากิจกรรมเบิกสินค้ากิจกรรมส่งมอบสินค้ากิจกรรมพวกแพ็คสินค้าต่างๆอันนี้คือกิจกรรมที่มีคุณค่าอ่ะนะครับมาดูความหมายตัวที่2นะครับก็คือตัว NVA นะครับ NVA ก็คือตัวเต็มของมันก็คือ non value added ก็คือ งานที่ทำแล้วเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยทำไปทำไมเห็นไหมครับในคลังสินค้าของเราจะเจอปัญหาเรื่องนี้เยอะก็คือทำงานที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรแต่ที่ทำก็ว่ามันเป็นความเคยชินแล้วเพราะเราไม่รู้ว่าอันนี้คืองานที่มันไม่มีคุณค่าโอเคไหมครับอันนี้คือความหมายของ NVA นะครับซึ่ง NVA เนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเรื่องของอะไรครับพวกงาน rework ต่างๆนะครับของเสียการรอคอยการไม่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคนนะครับการขนย้ายเยอะนะครับมีสินค้าที่เป็น dead stock เนี่ยที่มันมากนะครับหรือการ movement ต่างๆเนี่ยนะครับเดินกันทั้งวันเลยนะการทำงานที่มันซับซ้อนมากเกินไปอย่างเงี้ยเราเรียกว่างาน NVA นะหรือเอาง่ายๆคือความสูญเปล่านั่นเองอ่ะต่อมาครับพอเรารู้ความหมายของสองตัวนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำในคลังสินค้าก็คือการไปวิเคราะห์ตัวกิจกรรมเนาะเป้าหมายของเราก็คือการที่เราต้องการเพิ่ม VA นะก็คืองานที่เป็น value added แล้วไปลดงานที่เป็น VA ก็คืองานที่เป็นไม่มี value ไม่มีคุณค่านะครับทำไปก็ไม่เกิดประโยชน์เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแล้วกันผมอธิบายให้ฟังนะครับตัวอย่างก็คือว่านะครับ ผมอธิบายขั้นตอนในการเบิกสินค้านะขั้นตอนในการเบิกสินค้าอย่างเช่นสมมติขั้นตอนในการเบิกสินค้าของเรามี11ขั้นตอนดังนี้ขั้นตอนที่1คือการรับออเดอร์จากฝ่ายขาย ขั้นตอนที่2คือธุรการพิมพ์ใบ เบิกสินค้าขั้นตอนที่3ครับส่งใบเบิกให้กับพนักงานคลังสินค้าขั้นตอนที่4ก็คือพนักงานเนี่ยนะครับคลังเนี่ยเดินไปหยิบสินค้าขั้นตอนที่5นะครับตัด stock card นะครับขั้นตอนที่6ก็คือเขียนจำนวนสินค้าบนใบเบิกขั้นตอนที่7นะครับนำใบเบิกส่งให้ธุรการขั้นตอนที่8ก็คือธุรการเนี่ยนำใบเบิกที่ได้มาเมื่อกี้ตัดสต็อกในระบบขั้นตอนที่9พนักงานคลังสินค้าเนี่ยนำสินค้ามาวางเพื่อเตรียมแพ็คขั้นตอนที่10ก็คือการเช็คของว่าที่ได้มาเนี่ยมันครบไหมขั้นตอนที่11เนี่ยนะครับก็แน่นอนครับก็คือการส่งมอบตัวสินค้าให้กับทางขนส่งเพื่อส่งลูกค้าต่อไป หลักๆมี 11 ขั้นตอน สมมติ 11 ขั้นตอนนะครับนี้เราก็มาทำการวิเคราะห์ดูว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันเป็นงานที่มีคุณค่าหรือว่าไม่มีคุณค่าหรือเป็น VA หรือว่าเป็น NVA มาดูตัวแรก รับออเดอร์จากฝ่ายขายนะครับรับออเดอร์จากฝ่ายขายเราคิดว่าเป็นอะไรครับรับออเดอร์นะเป็นการรับออเดอร์ใช่ไหมครับมองเป็น VA นะงานที่มี value added ยิ่งมีออเดอร์เยอะเท่าไหร่ยิ่งเป็นไงครับดีใช่ไหมขั้นตอนที่2ครับธุรการพิมพ์ใบเบิกนะเป็นได้ทั้ง VA แล้วก็ NVA นะบางทีการพิมพ์มันต้องพิมพ์อยู่แล้วไงการมันต้องคีย์ข้อมูลมันต้องคีย์ใบเบิกออกมาใช่ไหมนะครับเป็นทั้งได้ VA แล้วก็ NVA ก็คือทั้งมีคุณค่าแล้วก็ทั้งไม่มีคุณค่าขั้นตอนที่3ก็คือส่งใบเบิกให้พนักงานคลังสินค้านะครับก็น้องเขาก็เดินส่งใบเบิกให้พนักงานคลังสินค้านะครับมันก็ต้องส่งอยู่แล้วใช่ไหมฉะนั้นมันก็เป็นได้ทั้ง2อย่างก็คือเป็นทั้ง VA แล้วก็ NVA นะครับขั้นตอนที่4ก็คือพนักงานเนี่ยเดินไปหยิบสินค้าที่คลังนะครับยังไงก็ต้องเดินไปหยิบนะครับก็เป็นได้ทั้งนะครับได้ทั้งมุมมองนะได้ทั้ง VA แล้วก็ NVA แล้วก็ขั้นตอนที่5ครับตัด stock card น้องเขาตัด stock card ก็เป็นได้ทั้ง VA แล้วก็ NVA แล้วก็ขั้นตอนที่6ก็คือเขียนจำนวนสินค้าบนใบเบิกนะครับแล้วก็เขียนว่าเบิกไปเท่าไหร่ก็เป็นได้ทั้ง VA แล้วก็ NVA ขั้นตอนที่7นะครับนำใบเบิกที่เขียนเสร็จก็มาส่งที่น้องธุรการใช่ไหมครับก็เป็นทั้ง VA แล้วก็ NVA ขั้นตอนที่8ครับธุรการนำใบ ตัดสต็อกเนี่ยนะครับในระบบเนาะนั่นคือนำใบเบิกตัดสต็อกในระบบก็เป็นทั้ง VA แล้วก็ NVA นะครับขั้นตอนที่9ครับพนักงานคลังสินค้าเนี่ยนำมาวางไว้เพื่อเตรียมแพ็คนี่ก็เป็นทั้ง VA และ NVA ขั้นตอนที่10นะครับเช็คสต็อกเช็คสินค้าเนาะนะครับเป็นได้ทั้ง VA แล้วก็ NVA แล้วก็สุดท้ายคือการส่งมอบเนี่ย เป็น VA นะเป็น value added โอเคไหมครับเพราะส่งให้ลูกค้าโดยตรงฉะนั้นนะครับใน11ขั้นตอนเนี่ยก็จะมีงานที่เป็น VA ล้วนเลย อยู่ที่2งานด้วยกันก็คืองานที่1กับงานที่11นะครับแล้วก็ที่เหลือ2ถึง10เนี่ยเป็นงานที่ผสมกันระหว่างอาจจะมองเป็น VA ก็ได้แล้วก็เป็น NVA ก็ได้นะครับงั้นเป้าหมายของเราก็คือว่าเราต้องการลด NVA เอาไว้คือลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นในงานออกไปใช่ไหมก็ต้องมาคิดในเรื่องของการที่จะลดว่าเอ๊ะเราจะลดยังไงอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับผมไป ลดงาน NVA นะครับโดยการนะครับผมก็มองว่าเอ๊ะขั้นตอนอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเป็นแมนนวลเนาะมันค่อนข้างที่จะมีกระบวนการทำงานเนี่ยนะครับที่แมนนวลเยอะมันทำให้กระบวนการทำงานมันซ้ำซ้อนนะครับมันเยอะเกินมากเกินความจำเป็นนั้นผมบอกว่ายุคนี้มันต้องเทคโนโลยีเข้ามาใช้แล้วผมก็เอาตัวซอฟต์แวร์เข้ามาใช้ ในคลังสินค้านะครับดังนั้นพอเอาซอฟต์แวร์มาใช้ในคลังสินค้าเนี่ยนะครับผมก็จะสามารถตัดขั้นตอนนะ ที่เป็น VA แล้วก็ NVA เนี่ยนะครับบางขั้นตอนออกไปเลย อย่างเช่นนะครับขั้นตอนใหม่ของผมก็คือ 1 เปลี่ยนขั้นตอนใหม่เลย รับออเดอร์จากฝ่ายขายนี่ยังเหมือนเดิมครับเป็น VA เหมือนเดิมยังต้องรับออเดอร์จากฝ่ายขายนะครับ 2 คือนะครับส่งใบเบิกให้กับพนักงานนะครับผ่านตัวโปรแกรมผ่านโปรแกรมแล้วนะครับพนักงานไม่ น้องธุรการไม่ต้องเดินไปส่งแล้ว ยิงไปพอรับออเดอร์เสร็จนะครับ เข้าระบบส่งไปที่อะไรครับ มือถือพนักงานเลย หรือตัว handheld หรือตัวแท็บเล็ตเลยเพื่อทำการเบิกสินค้านะครับขั้นตอนที่ 3 ก็คือนะครับ หลังจากได้คำสั่งซื้อเสร็จพนักงานก็เดินไปหยิบนะครับพนักงานก็เดินไปหยิบปกตินะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่4นะครับเดินไปหยิบแล้วก็พนักงานก็ทำการสแกนบาร์โค้ดหรือ QR code เพื่อทำการตัดสต็อกสินค้าเลยแล้วก็หยิบสินค้าออกมานะครับ ขั้นตอนที่5นะครับพนักงานในคลังสินค้าเนี่ยวางสินค้าบนที่เตรียมแพ็คนะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมเนาะขั้นตอนที่ 6 ก็เช็คตัวสินค้านะครับ เป็นการเช็คสินค้าเนี่ยนะครับ ก็ยังต้องมีการเช็คอยู่นะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับ อันนี้ก็ยังคงอยู่ ขั้นตอนที่ 7 สุดท้ายคือการส่งมอบสินค้านั้นเราจะเห็นว่านะครับก่อนปรับปรุงกับหลังปรับปรุงเนี่ยขั้นตอนหายไปกี่ process ครับจาก 11 ขั้นตอนนะก่อนปรับปรุงเหลือ 7 ขั้นตอน ขั้นตอนหายไป 4 ตัว process ด้วยกันนะ4กระบวนการด้วยกันนะครับ แล้ว 4 กระบวนการเนี้ยนะครับ ที่หายไปเนี่ยนะครับ เวลามันก็หายไปเลยลดลงไปเลย ในส่วนของที่เหลืออีก7 process เนี่ยนะครับ ไหนก็ต้องไปดูว่าเวลามันลดลงในก่อนปรับปรุงกับหลังปรับปรุงเนี่ยมันลดลงต่างกันไหมแน่นอนเวลามันลดลงแน่ เพราะว่ากิจกรรมมันเป็นกิจกรรมที่แม้ระหว่าง manual กับตัวที่เป็นซอฟต์แวร์นะครับดังนั้นความเร็วมันจะต่างกันทำให้เวลาการทำงานเนี่ยลดลง อันนี้ก็คือการเพิ่มงานที่เป็น VA แล้วก็ลดงานที่เป็น VA ในคลังสินค้าของเรานะครับหวังว่านะครับในส่วนของคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการเนาะนะครับ หรือคนในวงการโลจิสติกส์ทุกท่านนะครับ ก็ลองเอาตัวหลักการนี้ไปอธิบายน้องๆ หรือลองไปปรับใช้ดูนะครับ เพื่อลดความสูญเปล่าในคลังสินค้าของเรา สำหรับใครที่สนใจหนังสือนะครับ บริหารคลังสินค้าให้มีประสิทธิภาพและทำกำไรทันทีสามารถที่จะสั่งซื้อโดยติดต่อทางเพจนะครับ ที่ปรึกษาโลจิสติกส์นะครับ inbox มาสั่งได้เลยนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดและก็พร้อมส่งครับ